สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับผม วันนี้นะครับก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ เป็นหางสยามคูโบต้า NCPLUS.X นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดครับผม นี่ครับเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ ยังไม่ได้ลงจากรถเลยครับนี่ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะครับ เข้ามาทั้งหมด5คันนะครับ5คัน เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมให้ดู เปิบซูมก่อนครับ นี่ครับ5คันนะครับ รับประกัน3ปีนะครับ หางครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นวงล้อ28นิ้วนะครับ วงล้อ28นิ้ว เล็บล้อ3นิ้วครับผม เล็บล้อ3นิ้ว ทั้งหมด16เล็บนะครับ แล้วก็ หางนะครับ รับประกัน3ปีครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น4เกียร์นะครับ4เกียร์ นี่ครับ เป็นรุ่นขายดีนะครับ4เกียร์3เกียร์เดินหน้านะครับ1เกียร์ถอยหลังครับผม ตรงนี้ตัวนี้ก็เป็นคันเร่งครับ ตรงนั้นก็เป็นเดินหน้าถอยหลังครับ เป็นเบรกด้วย ครับเข้ามาใหม่ทั้งหมด5คันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านก็มีอยู่ทั้งหมด8คันนะครับ รวมกับของเดิมด้วยครับ ตัวนี้ก็จะแถม มีคาดนะครับ คาดไถแถมมาให้ด้วยครับ ของ NC เลยครับ คาดไถของ NC เลยครับ นี่ แล้วก็มีสายพานนะครับ สายพาน มีชุดสายพานแล้วก็น่าจะเป็นมูเล่นะครับ มูเล่ด้วยมาฮะ มูเล่มาให้ด้วยครับ มูเล่นี่ครับนี่กล่องมูเล่นะครับ ในนี้ก็จะเป็นมูเล่ ด้วยครับผม หางรุ่นนี้เบานะครับ ใช้งานดี เบามากครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองกันเข้ามาได้ครับผม ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 094-469-9224 ครับผม ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ